จะนั่งริมหรือนั่งกลางหรือนั่งลงไหนดีลูก แล้วดีที่มัไม่ดีเรอไมดีเราก็ไม่รู้เลยมันเนอะเป็นเหมือนไค่ดิกับซีอิ๊วอ่ะเราไม่ได้มาคนเดียวแต่คนนี้คุณเท็ดดี้ค่ะคุณเทดดี้วันนี้เาแบบถ่ายไม่รู้เรื่องเลยน้ำม้วนนี่นะน้ำัา แม่ป่อยน้หมี่ชื่อะไรชาแม่ไข่หน่อยแม่ปออะไรแมเลไม่ดได้เหรอดทิ้งได้มไข่ไแม่ไข่ให้หน่อย่าไมงเลยชานบอกงงเลยทำอะไรอ่ะไม่ทอไรามีแต่ช้อนซอจอกไข่ให้น้ามี่หน่อยจอกไข่ให้น้ำหมี่หน่อยโอ้โ ไอ้น้ำากิดว่าอะไรไอ้น้ำตากิดว่าอะไรนี่ไงฉันถ่ายถ่ายแล้วถ่ายแล้วถ่ายแล้วไอ้น้ำเปลือกูบ่วงแจม น้ำภาษาไทยคืออะไรสุดยอดเม่ใช่น้่เฉยน้ำคืออะไร w อ t อเนอะไรน้ำคืออะไรน้ำคืออะไร ต, Bref, ต่อไหมเอาไป,ไปเป่าไปเป่ากันะเทสป่ะไปเป่ากันนะเทสมปไปเป่าด้วยกันเป่าด้วยกันเป่าด้วยกันหนึ่งสอามอเลเอาเลยเอาเลยเอ้ยรุ่งจันเอให้มี ตกไปแล้วดินตมียวป้วัดะะนะอืมกให้หรออืมแต่เดีร์ัากเลยนะเป็นทุกวันโกแขนด้วยไม่แต่เดมันมีไหล่อยู่แล้วไม่แล้วแล้วจันเดอร์เหรอไม่ใช่จแล้วดแะจันนเลอร์าขึ้นอยู่ก็ขึ้นมากข้างในเป็นหน้าก็ ตอนนี้เด็กเป็นไงลูกเด็กเด็ก,ดกสลับก่อนแล้วเด็กสลับแล้วเด็กกิ้วมาหน้แกไปโ